สวัสดีครับ ผมนายสุพี วงศ์พิทักษ์ เจ้าของศูนย์เครือข่ายสปก.เป็นสปก.ดีเด่นระดับเขต ประจำปี 2564 นะครับ ตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ การเลี้ยงโคขุนนะครับ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจาก กรมปศุสัตว์ และก็ปศุสัตว์ใน อำเภอกุดชุม และก็ จังหวัดยโสธรนะครับ ซึ่งผมเป็นอาสาปศุสัตว์ของที่นี่ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2533 ย้อนคืนนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะมาทำอาชีพโคขุนตรงนี้ ส่งเสริมพี่น้องให้เลี้ยงโคขุนอยู่ที่นี่นะครับ ผมเอง เคยทำงานที่สหกรณ์การเลี้ยงปศุสัตว์ปกกลางปุญญคำจำกัดจังหวัดสกลนคร ความรู้จากตรงนี้นะครับ เรานำมาส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรที่นี่ ให้ผลิตโคลูกผสมยุโรป และก็ทำการตลาดเชื่อมกับสหกรณ์ปุญญคำ ภายใต้การสนับสนุนของ กรมปศุสัตว์นะครับ เมื่อปี 36 กรมปศุสัตว์ได้จัดตั้ง กลุ่มโคขุนลุงแหนประจำตำบลนะครับ เราก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่เข้ามามีบทบาทในการส่งเสริมพี่น้องเกษตรกร ซึ่งผลผลิตที่นี่นะครับ สร้างรายได้มูลค่ามหาศาลให้กับพี่น้องเกษตรกร โคที่ขุนในสหกรณ์ต่างๆนะครับ ก็ไปจากเราส่วนหนึ่งก็เป็นมูลค่า หลายสิบล้านครับ และโคปลายน้ำจากที่นี่ ปีหนึ่งก็หลายร้อยตัวครับ สิ่งที่เรามองข้ามไปไม่ได้คือมูลโค มูลโคตรงนี้นะครับคือ หนึ่งตัวนะครับ ผมทดลองมาแล้วว่า มันถ่ายมูลออกมาปีหนึ่งประมาณ 3 ตันกว่า คือประมาณ 3,741 กิโล ซึ่งถ้าคิดเป็นมูลค่าก็ตกตัวละ 3,000 กว่าบาทนะครับ โคต้นน้ำหมายถึงโคแม่พันธุ์ผลิตลูกนะครับ โคแม่พันธุ์ที่นี่เราจะมีหลากหลายนะครับ จะมีพันธุ์บรามัน แล้วก็มีพันธุ์วากิว พันธุ์เองกัสนะครับ ซึ่งเราก็ เอามาทำเป็นต้นพันธุ์ ซึ่งเมื่อก่อนเราทำเป็นพันธุ์ บรามันอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวนี้เรามีแม่พันธุ์ ที่เป็น F2 F1 F2 ของวากิว ของเองกัสนะครับ มาร่วมด้วยนะครับ ซึ่งทำให้เกษตรกรได้เรียนรู้ไปด้วย โคแม่พันธุ์ที่นี่นะครับ พอผสมออกลูกปุ๊บนะครับ ลูกอายุประมาณ 7 เดือนเราก็จะหย่านมแล้วก็ไปขุนต่อที่คอก กลางน้ำ ส่วนโคกลางน้ำนะครับ ซึ่งเป็นโคที่เตรียมพร้อมจะนำไปขุนเป็นโคปลายน้ำ เราจะเอามา เลี้ยงอยู่คอกนี้ก่อนเพื่อรอไปที่คอกปลายน้ำ เลี้ยงอยู่ที่นี่นะครับ เพื่อให้ได้น้ำหนักได้สุขภาพ และก็ เตรียมความพร้อมโคที่นี่นะครับ เมื่อพร้อมแล้วโคปลายน้ำเราออกไปนะครับ เราค่อยเอาต้นน้ำเอากลางน้ำไปแทนที่นะครับ อันนี้เป็นวัวทดแทนกลุ่มที่จะขายออกไป ซึ่งเราจะต้องทำแบบครบวงจรนะครับ นะครับตอนนี้เราอยู่ที่โคปลายน้ำหมายถึงโคที่เลี้ยงขุนจนถึงระยะสุดท้ายนะครับโคพวกนี้นะครับจะเริ่มจาก น้ำหนักที่ประมาณ 400 กิโล อายุประมาณ 2 ปีนะครับ ซึ่งต้องมาเลี้ยงดูนะฮะดูแลความปลอดภัยอย่างดีแล้วก็ ใช้เวลาระยะเวลาในการขุนต่อจากนี้ไป 15 เดือนถึงจะส่งตลาดได้ซึ่งเราเมื่อคัดวัวพวกนี้เข้ามาอยู่คอกนี้ปุ๊บเราจะแจ้งที่สหกรณ์สหกรณ์จะส่งเจ้าหน้าที่มา ดูว่าสายพันธุ์ถูกต้องไหม เราทำการตอนฉีดวัคซีนถ่ายพยาธิ นะครับ ตรวจสุขภาพวัวนะครับแล้วก็ เลี้ยงอาหารตามสูตรที่ทางสหกรณ์ กำหนดมานะครับซึ่งต้องควบคุมเรื่องของอาหารด้วยต้องใช้อาหารกับทางสหกรณ์เพื่อให้ได้เนื้อที่เป็นคุณภาพ เดียวกันนะครับ ครับผลพลอยได้จากการเลี้ยงโคนะครับก็คือมูลโค คำพูดที่บอกว่า มูลโคคือทองของชาวบ้านเมื่อก่อนผมอาจจะไม่เชื่อ แต่เป็นผมเชื่อแล้วว่าที่นี่นะครับ เราจัดการเรื่องของขี้วัวนะครับ กวาดเก็บรวมแล้วก็ จำหน่ายขี้วัวที่นี่นะครับเราใช้จุลินทรีย์ผงนะครับ ในการกำจัดไข่แมลงวัน นะครับท่านจะเห็นว่า ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่มีแมลงวันเลย นะครับซึ่งที่นี่ก็จะขายกันเป็นกระสอบเป็นถุงปุ๋ย ถุงละประมาณ40 บาทครับถ้าเอาเยอะก็ มีส่วนลดนะครับหรือจะขายเป็นกิโลก็ได้ที่นี่ถ้ามูลโคเปียกก็จะอยู่ประมาณกิโลละ1 บาทนะครับ ถ้าหมาดๆก็บาท50ถ้าแห้งก็ประมาณ2 บาทนะครับอันนี้เป็นราคาจำหน่ายที่เป็นมาตรฐานของทุกฟาร์มที่นี่นะครับ ครับนอกจากที่เราส่งวัวไปขายให้สหกรณ์แล้วนะครับ เรายังมีการทำตลาดเนื้อนะครับอย่างเนี้ยเป็นเนื้อเชอร์ลอย อันนี้ราคาแค่180 บาทนะครับชิ้นเล็ก อันนี้เขาเรียกริบอาย นอกจากนี้เรามีผลิตภัณฑ์นะครับนี่เป็นเนื้อเสียบไม้ซึ่งใช้เนื้อรวมนะครับครับที่นี่นะครับนอกจากจะเลี้ยงโคขุนคุณภาพนะครับต้องผ่านกระบวนการตรวจทั้งเรื่องของ อาหารนะครับตรวจหาสารเร่งเนื้อแดง ตรวจ ปัสสาวะวัวนะครับเพื่อดูว่า มีสารเร่งเนื้อแดงอะไรไหมเมื่อพร้อมแล้วนะครับเราก็ส่งวัวพวกนี้ไปที่สหกรณ์ ไปผ่านกระบวนการชำแหละ ที่ถูกหลักสากลนะครับคือตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดต้องคำนึงถึงผู้บริโภคตลอดเวลานั้นอาหาร หรือเนื้อวัวที่นี่ที่เราผลิตตัวนี้นะครับเป็นเนื้อที่ ปลอดภัย 100% นะครับสามารถบริโภคได้อย่างสบายใจ